พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอใครบางคน ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่คุณ และเชื่อมั่นว่าคนคนนี้คือคนที่จะทำให้คุณนะคะ อยากเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่ง อยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเติบโตและพัฒนาในอนาคตนะคะ โดยปกติคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเนาะ บางครั้งหากคุณมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้คุณไม่มีความสุขหรือคุณไม่สบายใจ คุณก็จะหันหลังจากเขาไปเลยนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณด้วยความจริงใจค่ะ แล้วจะเป็นคนที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่คุณอย่างเต็มที่นะคะ เขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณแล้วก็รู้สึกรักคุณอย่างแท้จริงนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่า คุณและเขาจะสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ แล้วก็จะให้ความรักมันเติบโตและพัฒนาขึ้นในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณพบเจอกับความรักดีๆนะคะ